ๆของกาแฟแพรวๆไหม นึกถึงภาพต่างๆของจันหอมไหมนึกถึงภาพของ ซี ดับเบิลยู เราคืนนี้เราได้ทา ซี ดับเบิลยู บ้างไหม เราทา ซี ดับเบิลยู ไว้ที่ข้อแขนข้อพับกกหูขมับบ้างไหม ทาเข้าไปที่ซอกขาซอกเข่าแก้มหนีบซอกขาซอกเข่าต้องหนีบได้ไหมจักรลงจักรแล้เราทาก่อนนอนไหม ค่ำคืนนี้เราได้ทา ซี ดับเบิลยู ให้กับภรรยาเราหรือไม่ หรือภรรยาค่ำคืนนี้ทา ซี ดับเบิลยู ให้กับสามีไหมบอกพ่อมึงเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทาให้ พ่อมึงทำงานเหนื่อยๆนะเดี๋ยวแม่ทาให้เลยแม่แม่พ่อมึงปวดตรงไหนพ่อมึงปวดตรงไหนเดี๋ยวแม่ทาให้นะมาเดี๋ยวแม่ทาให้ ซี ดับเบิลยู เนี่ยเขาบดีเราก็ทาอะไรครับทาครีม ซี ดับเบิลยู ให้กับสามี ทาซ้ายทาขวาทาหน้าทาหลังทานู่นทานี่ทาไปทามามันก็มีความสุขถูกไหม happy ending แล้วก็ featuring มันก็มีความสุข มันก็ทำให้ฟีโรโมนนะครับทำให้ฟีโรโมนทำให้ growth hormone ทำให้เอนโดฟินมีความสุขกับชีวิตครอบครัวนี่คือความสำคัญของชีวิต ความสำคัญของชีวิตนะ <laughs> ได้แหละงั้นการสร้างเนี่ยนะครับสร้างกำไรให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองทิศทางของการสร้างจึงมีความสำคัญ วันนี้เราอยากจะสร้างอะไรแน่นอนครับบ้านเราก็ต้องสร้างเราก็ต้องมีแผนแผนอยู่แล้วถูกไหมมันต้องมีแผนบ้านมีแผนบ้านอยู่แล้วมีใครสร้างบ้านไม่มีแผนบ้านบ้างไหมไม่มีเพราะแผนบ้านมันต้องไปขอที่อำเภอว่าเราจะสร้างแบบไหนสร้างกี่ชั้น สร้างแบบไหนเออสร้างแบบไหนบางทีก็ไม่ต้องขออนุญาตแต่เราก็ต้องรู้ว่าแผนนี้เป็นที่ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องเก็บของห้องพระมันก็ต้องมีถูกไหม ไม่ใช่ไปสร้างแล้วไม่มีแผนแล้วมันก็ไม่รู้ขนาดว่างยาวเท่าไหร่พื้นที่เราเท่าไหร่พอสร้างแล้วไม่มีแบบแผนเขาจึงบอกว่า อะไรครับ เอ่อทิศทางสำคัญกว่าความเร็วไง นั้นสร้างทุกอย่างมันก็ต้องมีแบบแผนฉะนั้นหนึ่งในกระบวนการของการติดตามเนี่ยจึงเป็นทิศทางของการสร้างให้เราเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเราขาดอย่างเดียวครับ เราขาดอย่างเดียวฮะ คือการติดตาม ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะ นะครับติดตามทุกมิติครับติดตามใครครับติดตาม upline ด้วย ติดตาม upline ติดตามแล้วครับติดตามเรื่องของสินค้า ติดตามอะไรครับติดตามเรื่องของสินค้าว่าสินค้ามันดีจริงไหมติดตามในการกินการรับประทานการรับรู้แชร์ประสบการณ์จากลูกค้าเราแชร์ประสบการณ์ทำเทปบันทึกเทปบันทึกคลิป เออบันทึกคลิปไปนะครับใช้วิธีการอะไรครับพูดใส่คลิปแล้วก็ไปโพสต์ทำคอนเทนต์แน่ เราต้องทำคอนเทนต์ด้วยนะทำคอนเทนต์เพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาติดตามเราไงให้เขารู้ว่าเนี่ยเราทำอะไรอยู่เราเราเราเนี่ยไม่เป็นใคร แล้วก็มีอะไรที่จะนำเสนอเขา นะครับอาจจะพูดไปทำนองอะไรต่างๆสินค้าซึ่งเช่นเช่นถ้าเราทำอาชีพของ เสริมสารเสริมสวย เราก็พูดถึงของความงามพูดถึงของการตัดผมทรงไหนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็โยงเข้ามาเรื่องของอะไรครับ เรื่องของกาแฟเราก็ได้ ทำคอนเทนต์แบบนี้ บางคนอะไรครับทำสวนทำไร่ก็ถ่ายไปครับทำสวนทำไร่ก็ถ่ายเรื่องอะไรครับเรื่องผลไม้รากไม้อธิบายไปว่านี่มันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงแล้วก็ถือกล่องกาแฟกาแฟบ้างถือไว้กล่องกาแฟหรืออะไรต่างๆโยงมานิดๆหน่อยๆทำคอนเทนต์ ถนัดเชี่ยวชาญตรงไหนก็ทำตรงนั้นถูกไหมแต่ถนัดการค้าการขายจะ present กาแฟเลยก็ไม่ได้เสียหายอะไรทำไปนะครับพูดไปว่ามันกินดียังไงทำไปเยอะๆบางคนเนี่ยทำมาอันเดียวบางทีเนี่ยมันโดนเนี่ยมันโดนไงเข้าใจป่ะมันโดนน่ะบางทีมันโดน ด้วยบุญบารมีด้วยปณิธานเทพเทวาเขาเห็นสิ่งต่างสิ่งต่างๆถ้ามาคนมันเข้าไปปุ๊บมันอาจจะเห็นพอคนมันเห็นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะสนใจติดต่อเราก็ได้ขยันโพสต์นิดนึง นะครับต้องขยันโพสต์นิดนึงนะ ถ้าเราไปโพสต์ Facebook เนี่ยแน่นอนครับถ้าเราไม่เสียค่าโฆษณามันมันก็อาจจะเห็นแค่หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์มันก็จะแบบเห็นในกลุ่มของเราอะถามว่าในกลุ่มเรามีเพื่อนเยอะไหมมีเพื่อนในติดตามที่เยอะไหม ถ้าเรามีเพื่อนติดตามสิบยี่สิบคนมันก็ยังไม่พอไง มันก็ต้องคลิกเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนเข้านะครับอาจจะกำหนดได้ถึง ห้าพัน คนนู่นนะก็คลิกเข้าไปก็เอาเพื่อนเนี่ยแหละ ห้าพัน คน นะครับไม่ต้องออกไปไกลมาก นะครับถ้าเป็นไลน์เป็นอะไรเป็นไลน์เป็นติ๊กตง TikTok ทำได้ก็ทำไปนะครับ TikTok ก็ทำไป นะครับทำไปเพื่อความอะไรครับสนุกสนานทำเพื่อให้มันแบบเกิด อะไรเพราะเราสามารถที่จะเอาไป ไปส่งได้ทุกทุกที่ไง พอเราทำเสร็จคอนเทนต์พวกนี้ ทำเพื่อให้เขาติดตามเราไง นะครับเราจะได้มีคนรู้จักเยอะๆนะไม่ใช่เราหลบอยู่บ้านอยู่คนเดียวไม่ไปไหนอะไรก็ไม่เอาแล้วก็มาบ่นว่าไม่สำเร็จไม่มีใครติดตามเราเลยขายก็ไม่ได้ขายใครก็ไม่ได้ เอาก็จะขายใครได้แล้วเพราะเขาไม่รู้เลยว่าเราทำไหมทำจริงๆไหม บางคนก็ทำสิบอย่างยี่สิบอย่างไม่รู้จะขายอะไรกันแน่ ขายสบู่แฟบยาสีฟันน้ำมันพืชขายทุกอย่างทุกชนิด ขายจนเยอะแยะไปหมดคนก็เลยงงมันขายอะไรแน่เนี่ยเอาไงแน่แบรนด์มันคืออะไรแบรนด์อะแบรนด์คืออะไร แบรนด์แพรวพราวใช่ไหมอ่ะแบรนด์แพรวพราวก็แพรวพราวไปเลยอย่างอื่นก็เสริมๆไปอย่าไปจ๋ามาก บางคนเนี่ยไปนู่นนี่นั่นเขาก็เลยงงมึงจะขายแน่มึงอยู่บริษัทอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงชวนกูไปบริษัทนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวชวนไปบริษัทนี้อีกแล้วงงงงเออเอาอะไรแน่ๆแล้วบอกว่ารวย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 มันทำหลายบริษัทจังรวยได้ไงทำบริษัทเดียวได้ไหมเรารวยเนี่ยอย่าไปทำหลายบริษัทมาก เออบริษัทอื่นก็แจมๆไปนิดๆหน่อยๆ เออยูริโก้เนี่ยคุยเข้าไปนะคุยเข้าไปมันยังไงมันเป็นธุรกิจเป็นเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เออขายได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้น แบ่งกันเห็นเห็นอยู่แล้วห้าสิบห้าสิบเนี่ย พี วี ก็เยอะสินค้าราคาก็ไม่สูงระบบการจัดการก็ง่ายสินค้าก็ไม่เคยขาดสต็อก สินค้าก็ไม่มีสินค้าใต้ดินเห็นไหมแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะสินค้าใต้ดินไม่มีหลังไมค์ไม่มี ไม่มีใครที่ซื้อไปเยอะแยะแล้วไปขายต่ำกว่าสองร้อยมีไหมถ้ามีโทรบอกผมเดี๋ยวผมขอซื้อเองมีไหมล่ะไม่มี ใครจะไปขายต่ำกว่านั้นมันก็ขาดทุนสิครับ เออไม่มีครับจะซื้อน้อยซื้อมากซื้อยี่สิบกล่องซื้อสิบสามกล่องยี่สิบห้ากล่องร้อยกล่องสองร้อยกล่องพันกล่องก็ราคาเดิม ราคาสมาชิกสองร้อย ไม่มีแล้วต่ำกว่านี้เนี่ยมันนี้นโยบายชัดเจน ไม่มีมากล่องละร้อยสิบบาทไม่มี สองร้อยซื้อมาสองร้อยไปขายสองร้อยก็นั่นแหละก็ไปขายบ้านขายบ้านขายที่ขายรถ ขายมาให้หมดเออเพราะว่าทำแล้วไม่เอาสตังค์ไงทำแล้วไม่เอากำไรไงเออคงไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอกไหม ถ้ามีก็นั่นแหละเซอร์ไอแซคนิวตันแหละนะครับโง่สุดๆนะฮะนี่คือเหตุผลนะ เขาไม่ติดตามเราเราก็ต้องติดตามเขาครับการติดตามเขาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเขาสมัครทุกคนจะทำจริงจังนะถือว่าเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปบริหารการจัดการนะครับไปตาม นะครับไปตามไปหาช่วยเหลือนะครับในระบบเขาเรียกว่า downline ไม่ใช่ลูกทีมนะเขาเรียกว่า downline ดาว downline upline และทีมงานให้เรียนรู้ ให้เติบโตเป็นมืออาชีพในการเข้าสู่กระบวนการอบรมพัฒนาดึงเข้ามาอยู่ในในกลุ่มของทางด่วนอาชีพให้เรียนรู้ให้เกิดความเชื่อมั่นนะ แน่นอนวันนี้ถ้าหลายๆคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มทางด่วนอาชีพ แล้วเขาทำประสบความสำเร็จเขามีรายได้อย่างน้อยนะครับเดือนละ สองสามหมื่นบาท รอบหนึ่งได้สักประมาณ สามพัน สามพัน ห้าวันเนี่ย สามพัน เอาง่ายๆเลยแบบเด็กๆเลย รอบหนึ่งเนี่ย สามพัน รอบหนึ่ง ห้าพัน เอารอบหนึ่ง ห้าพันนะ รอบหนึ่ง ห้าพัน หกรอบหกห้าสามสิบ สามหมื่นเป็นไงฮอตไหมล่ะมันฮอตไหม คำถามคือมันฮอตไหม มันออกทุกห้าวันน่ะ ถ้าห้าวันน่ะมันได้ห้าพันแล้วคนบอกห้าพันมันก็ยังยากอยู่นะจะก็นั้นไงมันยากไงเพราะเราคนติดตามมันน้อยไง ถ้าคนติดตามมันเยอะแล้วเราติดตามเขาเยอะมันก็ได้ไงถูกไหม เออแล้วทำยังไงให้คนมาติดตามเราก็อย่างที่บอกไปไงติดตามเขาก็เราก็ต้องทำตัวให้มีความรู้ไปปรากฏตัวเขาบ้างขึ้นเวทีร้องเพลงบ้างไปเต้นบาสลงบาสโลบ้างไปใส่ชุดไทยไปลงไปลำไปทำใบทรงใบสีไปเปิดตัว เปิดตัวออกมาเลยเป็นกูรูผู้รู้ปีเกจิอาจารย์อืมอ่ะมามาบางคนดวงชะตาราศีก็ว่ากันไปเออมันต้องอย่างนั้นไงมันถึงจะจะโอเคถูกไหม แล้วแล้วถ้าเราเนี่ยเราทำเนี่ยนะครับด้วยขบวนการตลาดเนี่ยก็ถึงบอกอะเราขายอะไรครับตอนนี้เราขายอะไร เราขายอะไร เราขายสินค้าที่เป็นต้องการของตลาด สินค้าอะไรที่เป็นความต้องการของตลาดอ่ะเอาก็กาแฟเขากินกันทั่วโลกอ่ะถูกไหมอ่ะ แล้วมันเป็นที่ต้องการของตลาดไหมล่ะเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วกาแฟมันกินดีไหมมันกินดีไงเออมันกินดีมันกินหายจากมันกินแล้วดูแลสุขภาพร่างกายดีขึ้นไง หายจากปวดแข้งปวดเข่าสุขภาพร่างกายสายตาแข็งแรงสายตาดีเหมือนเหยี่ยว สุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวพรรณดูดีเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล กินแล้วกระชากไวนี่ มันกินแล้วมันกระชากไวอ่ะมันออร่าออกอ่ะมันดีไหมเล่ามันดีไงนี่คือเหตุผลไง ถูกไหม งั้นวิธีการเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำอะไรครับต้องติดตามให้ข้อมูลเขา นะครับในรูปแบบของการทำงานให้เขาเข้าใจ แล้วก็ตั้งเป้าครับตั้งเป้าหมายเลยนะผมบอกไว้ก่อนงานตรงนี้ต้องตั้งปณิธานนะ ปณิธานนะเออคุณต้องตั้งปณิธานนะคุณยีมีอยากได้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 เท่าไหร่ล่ะอยากมีรายได้เท่าไหร่เอาจริงๆนะคุณเอาจริงๆต้องตอบจริงๆอยากมีรายได้เท่าไหร่ คำถามคืออยากมีรายได้เท่าไหร่เอออยากมีรายได้เดือนละเท่าไหร่เอาห้าวันเนี่ยเอาห้าวันก่อนไม่ต้องไปเอาเป็นเดือนก็ได้เอาห้าวันเลย ห้าวันคุณมีอยากได้มีรายได้เท่าไหร่ กี่พัน ตั้งปณิธานเลยตั้งเป้าเลยตั้งปณิธานเลยปณิธานก็บอกแล้วไงการตั้งความปรารถนาไง คุณต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าไงความปรารถนาที่จะมุ่งมั่นทำมันทำมันให้ได้อะ มุ่งมั่นในสิ่งที่เราตั้งหวังไว้ เออ ถ้าห้าวันห้าพันเนี่ยคุณต้องไปตอกตัวเลขว่าห้าพันคุณจะทำยังไง คุณจะกำไรขายปลีกเท่าไหร่กล่องละห้าสิบบาท อืมขายได้สิบกล่องห้าร้อย ใช่ไหมไอ้สิบกล่องห้าร้อย ได้กำไรกล่องละห้าสิบบาทสมมุตินะฮะ เออ ขายได้ร้อยกล่องไปไงก็ห้าพันแล้วไง ก็ร้อยกล่องก็ห้าพันไง ร้อยกล่องห้าพันมันซื้อคนละสิบกล่องสิบกล่องสิบกล่อง ก็สิบคน อ่ะสิบกล่องสิบกล่องก็คนละคนละคนละสิบ สิบคน ก็สิบคนก็มีคนแค่สิบคนก็ย่อส่วนลงมาบวกกำไรบวกอะไรครับไปใส่ balance ด้วยอะไรด้วยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ ห้าพันมันเป็นไปได้ถ้าเรามีคนติดตาม แล้วก็เราก็ติดตามเขาด้วยนะถ้าเขาติดตามเราแล้วเราติดติดตามเขาด้วย มันก็สามารถที่จะเกิดประโยชน์ตรงนี้ได้ถูกไหม นะครับมันเกิดประโยชน์กับเราได้แล้วเราก็พยายามฝึกฝนทีมงานที่เราดึงเข้ามานะครับให้เขามีความรู้มีความเข้าใจสอนงานให้เขา นะครับสอนแผนงานแห่งความสำเร็จให้เขามีความเชื่อมั่นก๊อปปี้ลอกเลียนแบบในการทำงานกับเราในบางส่วนที่เขาสามารถทำได้ นะครับแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีปากอยู่แล้ว มีใครไม่มีปากบ้างครับกดหนึ่ง มีใครมีใครไม่มีปากบ้างไหมกดหนึ่ง แล้วมีใครที่ไม่พูดบ้างไหมวันวันหนึ่งไม่พูดเลยปิดปากเงียบเลย มีไหม ไม่ถ้ามีกดสอง มีไหม มีใครไม่พูดเลยไหมตอนนี้มีไหมมันพูดทุกคนถูกไหมมันก็พูดทุกคนพูดจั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 ดพูดทุกคนน่ะ เออมันพูดทุกคน นะวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ถ้าพวกเราเนี่ยนะครับทุกท่านนะที่นี้เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย แล้วไปสั่งซื้อสินค้าอะไรมาก็ได้เป็นของตัวเอง ไปลงทุนนะ ไปลงทุนในตัวเลขหลักแสนนะ หลักแสนขึ้นนะเอาหลักหมื่นหลักแสนขึ้นนะเอาแล้วกันหลักหมื่นหรือหลักแสนขึ้นเนี่ย ถ้าเราไปลงทุนขนาดนั้นน่ะ แล้วสินค้ามันมากองเต็มบ้านเนี่ย แล้วเราจะพูดไหมพูดขายไหม เออเราไปลงทุนเนี่ย เรารู้ว่าสินค้าเนี่ยมันดีแล้วโอ้โหมันดีมากเลยเราไปลงทุน เราไปลงทุนแล้วว่างั้นไม่ต้องลงทุนกาแฟก็ได้คิดว่าเราไปทำอะไรก็ได้ที่เราไปทำลงทุน ถามว่าถ้าลงทุนไปเป็นแสนเนี่ย หรือเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเราคิดมากไหมผมถามหน่อยเราคิดมากไหม เราคิดมากไหม เออมันก็ต้องคิดมากถูกไหมแล้วแล้วเราต้องไปเปิดปากไหมต้องไปแนะนำใครไหมเฮ้ยมาซื้อนี่สินค้ามันดีมันดีไหมเพราะเราลงทุนแล้วตอนนี้เราลงทุนเยอะแล้วไงเราก็ต้องต้องไปไปประชาสัมพันธ์เพราะเราต้องการเงินคืนต้องการกำไร ถ้าไม่ทำเงินคืนไม่เอากำไรเนี่ยเดี๋ยวผัวก็ด่าถูกไหม มึงลงทุนอะไรเยอะแยะไม่เห็นขายได้สักกล่องเลยเนี่ยไปลงทุนไม่ใช่กาแฟแพรวๆนะไอ้ที่พูดถึงที่เราไปลงทุนที่ห้ออื่นเนี่ยไปเอามาอีกแล้วเขาหลอกให้ไปซื้อมาอย่างเนี้ยแผนจัมโบ้เนี่ยซื้อตำแหน่งเขาเนี่ย เนี่ยมากองที่บ้านเป็นร้อยกองเลยบอกตำแหน่งสูงๆได้ตั้งหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแผนการจ่ายเขาเนี่ยเขาจ่ายเยอะมากเขาจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้ว พี วี เท่าไหร่โอ้ พี วี เยอะ ก็ พี วี มันเยอะไงมันก็ทำได้ดิถูกไหมสินค้ามันราคามันแพงอ่ะถูกป่ะเออเราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ไงเราก็ไม่คิดถึงนี้คิดว่าเฮ้ยมันจ่ายมันจ่ายเยอะ ที่ไหนได้มันจ่ายเยอะแต่สินค้ามันก็ต้องแพงตามนี่คือระบบของเขาไม่มีอะไรหรอกที่สินค้า สินค้า สินค้าถูกเออใช่สินค้าถูกแต่ไปขายแพง อะไรแบบเนี้ย นะครับมันก็เลยเราก็ไปตกหลุมพรางไงงั้นถามว่าถ้าเราลงทุนขนาดนั้นเราคิดมากไหมคิดมากไงเราคิดมาก เราลงทุนแสนลงทุนหมื่นคิดนิดหน่อยลงทุนแสนคิดนิดหน่อย ลงทุนไปล้านหนึ่งก็คิดมากขึ้นอีกนิด แต่ถ้าอะไรแล้วแต่ที่เราลงทุนทั้งชีวิตอ่ะเราจะคิดมากเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้องคิดถูกไหม แต่ของบริษัทยูริโก้จำกัดของเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดเนี่ย แต่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เออไม่ต้องไปกังวลนี่ไงนี่คือเหตุผลไงไม่ต้องไปกังวลคือคือมียอดมาก็สั่งไงคือมันสบายสบายไงเข้าใจไหมฮะ คือการทำงานเนี่ยมันสบายสบายฉะนั้นไอ้ความสบายสบายเนี่ยนะครับเราต้องชิงความได้เปรียบครับชิงความได้เปรียบของธุรกิจ นะครับธุรกิจที่ตรงไปตรงมา ธุรกิจที่ให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ธุรกิจที่ นะครับดูแลนะครับ สมาชิกอย่างดี ธุรกิจที่ที่มีโปรโมชั่น ธุรกิจที่ยกย่องส่งเสริม ธุรกิจที่ให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจ ธุรกิจที่ ให้ทุกคนได้ท่องเที่ยวธุรกิจที่ อยู่กันแบบมิตรภาพ ธุรกิจที่ไม่บีบไม่คั้นไม่เค้นไม่ขยี้แล้วก็ไม่บี้ด้วย ธุรกิจที่ไม่เคยลวนลามสมาชิก เห็นไหม ธุรกิจที่ ถ้าทุกคนมีความสุข ธุรกิจที่โอ้โหมันหลายที่เนี่ยมันที่มันเยอะนะนะธุรกิจแบบเนี้ย นะเห็นไหมฮะธุรกิจแบบนี้เป็นไงฮะ งั้นเราต้องเข้าใจว่าบริโภคเนี่ยนะครับบางคนซื้อไว้เนี่ยนะบางคนเขาซื้อไว้บริโภคอย่างเดียวเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับซื้อไว้เป็นเครื่องบริโภคนะครับขึ้นไว้ใช้อย่างเดียวไว้ถูไว้นวดอะไรต่างๆอย่างเดียวนะครับบางคนเขาอะไรครับเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าบางคนเขาซื้อเป็นอะไรครับไปแหล่งที่สอง นะครับ ซื้อไว้เป็นอะไรครับรายได้แหล่งที่สองหรือที่สามที่สี่ที่ห้าคืออยากทำธุรกิจ บางคนเขามีเงินแล้วเขาไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคนมีเงินเนี่ยนะครับเขามีผู้ติดตามเยอะอย่าลืมคนมีเงินก็มีผู้ติดตามเยอะเพราะใครๆก็อยากติดตามผู้มีเงิน สังเกตไหมอ่ะ ไอเราไม่มีเงินเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาติดตามเราหรอกเราจึงต้องทำตัวให้เหมือนคนมีเงินไงเขาจะได้มาติดตามเราโดยทำตัวให้มันดูดีให้มันมีเสน่ห์เออพูดจามันต้องพูดแบบคนรวยอ่ะเอออย่าไปสภาวะจิตตกสิเราก็พูดแบบคนรวยแต่งตัวให้ดีก่อน เออฉะนั้นคนที่จิตติดตามเนี่ยมันก็ติดตามหลายคนรวยคนมีความรู้คนมีเสน่ห์คนมีความสวย เห็นไหมฮะที่คนที่ติดตามเราอ่ะมีความกล้าพูดคุยมีการทักทายปราศัยมีโอภาปราศัยยิ้มแย้มแจ่มใส นะพูดแล้วดูดีมีเสน่ห์นี่นี่คนเขาจะติดตามเราเห็นไหมครับแล้วก็อะไรครับ บางคนเนี่ยนะครับเขาสมามาสมัครกับเราเนี่ยนะครับเขาต้องการทำเป็นมืออาชีพทำเป็นมืออาชีพต้องการที่ทำเป็นมืออาชีพเพราะเขาเคยค้าเคยขายมาแล้วเขาเคยทำกาแฟกาแฟเขาเคยทำอาหารเสริมของผู้หญิงมาแล้ว เขาเคยทำครีมนวดมาแล้วอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมีสมุนไพร แพทย์แผนทางเลือกเขาก็อยากทำเป็นมืออาชีพ นะครับบางคนก็เข้ามาเพื่ออะไรครับมีสภาวะผู้นำอย่างคนเกิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเข้ามาก็อยากจะมีสภาวะผู้นำไม่ต้องการผู้ตามเข้ามาแล้วก็มีพลังนะครับมีพลังมีเขาเรียกศูนย์อิทธิพล มีกลุ่มมีมีมีกลุ่มนะมีกลุ่มมีศูนย์อิทธิพลมีคนติดตามในกลุ่มในก๊วนอะไรแบบเนี้ยเราก็เข้าไปแจมไงเราก็ไปแจมเขาเราไปส่งเสริมเขาไปแจมเขาแน่นอนครับเราก็อาจประสบความสำเร็จได้เพราะธุรกิจตรงนี้มันเป็นผลต่างตอบแทน ธุรกิจเครือข่ายบริษัท uricointergroups จำกัดเป็นธุรกิจแบบเครือข่ายมันต่างเป็นผลตอบแทนไง ผลต่างตอบแทนคืออะไร เขาทำเขาก็ได้ในส่วนของเขาเราก็ได้ในส่วนของเรา นะครับไม่มีได้มาได้มาแบ่งให้ใครนะครับทุกคนก็ได้เท่าถ้าปกติเพียงแต่ว่า เราสมัครก่อนแน่นอนครับรายการทำธุรกิจก่อนก็ต้องได้ก่อนแต่มันก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะเป็นธุรกิจเป็นผลต่างตอบแทน ไม่ได้เอาเปรียบกันนะ นะครับบางคนก็ต้องการอะไรครับต้องการเอ่อเป็นผู้นำสร้างทีมงานอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็ต้องสนับสนุนเขา นะครับสนับสนุนเขาทุกมิติว่าอย่างนั้น นะครับการที่เรามีคนดีๆมีผู้นำระดับดีๆอยู่ในมือก็ต้องดูแลนะครับเอาใจใส่ให้ความรู้เขาจนเขาอะไรครับทำให้เขาดูปูทำให้เขาดู อ่าทำให้เขาดูนะครับสอนให้เขารู้ทำให้เขาดูปูทางให้เขาเดินว่าอย่างนั้นแหละนะครับเพราะธุรกิจเราเนี่ย ให้ยึดติดที่ระบบ ไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคล ป่านนี้ถ้าบริษัทยูริโก้จำกัดทำให้เหมือนติดตัวบุคคลนะป่านนี้ไปกันหมดแล้ว เราจึงไม่ให้ให้คนเนี่ยติดยึดติดที่ตัวบุคคลไงครับ ให้ติดที่ระบบการจัดการครับ ให้ติดที่ระบบการจัดการ คนไม่อยู่ระบบยังอยู่ครับคุณยังซื้อขายได้ตามปกติครับยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านซื้อทาง trader วิธีการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ แน่นอนครับโลกหมุนเวียนเปลี่ยนไปฤดูใบไม้ผลิมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกติครับ นะครับเกิดแก่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันเป็นเรื่องของชีวิตของคนอยู่แล้ว บางคนก็อะไรครับติดภาระบางคนไปได้สามีรวยไปบางคนไปได้ผัวรวย ก็อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจ บางคนไปเป็นไปเป็นภรรยาของอะไรครับไปเป็นภรรยาของเอ่อเจ้าของบริษัท เอ่อบางคนไปเป็นผัวไปเป็นผัวของประธานบริษัทเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็โชคดีได้นั่งเบนซ์ขับบงขับเบนซ์เห็นไหม เออแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็ถ่ายภาพออกมาว่าชีวิตเขาเป็นยังไงแต่เขารู้รู้ว่าเขาไปได้กับประธานบริษัทเป็นผู้หญิงเออว่างั้น เออเมื่อก่อนเขาเขาก็ยังแบบเป็นสมาชิกอะไรนี่แหละแต่โชคพาวาสนาส่งเขาเรียกคนเราเนี่ยนะครับแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้แข่งบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้ครับ เขาก็ไปมีวาสนาไปได้ประธานบริษัทเป็นเมียไอ้เป็นผัวไอ้เป็นเมียพูดผิด เออเขาก็เลยมีความสุข happy ending แต่คนที่เคยรักเขาอยู่ก็อกหักไงอกหักไงเพราะไอ้นี่มันหนีไป เป็นประธานบริษัท แต่ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ที่เดิมไงก็อกหักรักคุดตอนอยู่กับเขาผู้หญิงก็เลี้ยงดูอย่างดีอะไรแบบนี้นะครับคงจะให้เลี้ยงดูอะ สุดท้ายก็ถูกทิ้งเนี่ยเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรของชีวิตเราถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกแบบนี้ อะไรแล้วแต่ที่เราไม่รักเขาก็อย่าไปทำ เอออย่าไปรักอย่าไปทำเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกกรรมเวรเนี่ย ทำให้คนอื่นเขาอกหักเสียใจเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีการติดตามเนี่ยนะครับมันก็ต้องอาศัยความอะไรครับความใกล้ชิดสนิทสนมมนุษยสัมพันธ์ที่ดีที่ตัวเราที่ต้องติดตามสอบถาม สอบถามโทรหาเขา นะครับให้กำลังใจเขาติดขัดอะไรคือการทำงานเนี่ยถ้าเราตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์สุจริตแน่นอนครับมันไม่มีปัญหาหรอกเขาเข้าใจฮะคนเราเนี่ยก็ไม่ชอบใครเอาเปรียบอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะคนเราเนี่ยไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบหรอกไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบแล้วเราคนเราเนี่ยไม่ไม่ชอบเสียเปรียบด้วยนะ แต่ก็มีบางคนนะที่ชอบเสียเปรียบก็มีคือก็ไม่ได้คิดอะไรไงเออเพราะถือว่าเขามีพลังมากกว่าอะไรต่างๆนี่ก็ปองก็ก็เขาเรียกว่าเอื้ออาทรกันไปเอื้ออาทรกันไป นะครับในการทำงานเนี่ยนะครับในการติดตามเขาต้องสังเกตพฤติกรรมเขาด้วยว่าเขาติดขัดอะไร มีติดขัดอะไรบ้างไหมถ้าติดขัดเรื่องเงินเราก็ต้องเร่ง ถ้าเขาติดขัดปัญหาเรื่องเงินเราก็ต้องเร่งอะไรครับเร่งหาเงินให้เขาไง หาเงินโดยการอะไรครับก็นำเสนอสินค้าพาพบผู้มุ่งหวังพาพบ prospect พาพบผู้มุ่งหวังช่วยเขาอะไรครับเปิดการขายเปิดการขายให้ได้เท่านั้นเอง เมื่อเปิดการขายได้ก็คอยดูแลเขาให้เกิดแรงบันดาลใจ นะครับแต่ที่แน่ๆก่อนที่เราจะไปติดตามใครหรือติดตามเราแล้วเราไปติดตามเขาหรือเขาติดตามเราเนี่ยนะครับ จะให้เขามาสนใจเรา หรือจะให้เขาเขามาคลั่งไคล้เราคลั่งไคล้เราหมายถึงคลั่งไคล้เราเนี่ยมันจะอยู่กันได้นาน ถ้าเขาเลิกคลั่งไคล้เราเมื่อไหร่แน่นอนครับเราก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานก็แล้วแต่ นะครับฉะนั้นต้องให้เขาคลั่งไคล้เราก็ต้องพัฒนาตนเองก่อนแล้วว่างั้น นะครับต้องพัฒนาตนเองก่อนละพัฒนาเรียนรู้นะครับการเข้าสู่กระบวนการ ทัศนคติ เรียกมุมมองในคนนี้สำคัญนะ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ทำให้ใครรวยนะ ธุรกิจ ขายขายตรงเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นลูกโซ่นะ บางทีเราไปเจอแบบนี้เข้าเขาบอกไอ้เป็นลูกโซ่เหรอนี่เป็นลูกโซ่เนี่ยกินหัวคิวเนี่ยแนะนำเท่านี้ได้เท่านี้แนะนำเท่านี้ได้เท่านี้ เราก็ย้อนถามว่าระบบลูกโซ่เป็นยังไงตอบนี่ไหนไหนพี่ลองตอบดิระบบลูกโซ่ก็เป็นลูกโซ่ต่อกินหัวคิวต่อต่อเอากินยังไงพี่ไหนเล่าให้ฟังดิพี่กินยังไงไม่รู้เราก็กินหัวคิวนะหลอกเอากินหัวคิว เอ่อกินหัวคิวก็คือหมายถึงว่าเอาเงินไปใช้อย่างเดียวเอาเงินไปไปไปเอาเงินต่อเอาเงินไปใช้เอาเงินไปแล้วก็ต่อหัวคิวแนะนำคนนี้มาแล้วคนนี้เอาเงินไปแล้วมันต่อยังไงพี่ไหนลองอธิบายเขาอธิบายไม่ได้ เชื่อดิเขาอธิบายเขารู้อย่างเดียวว่าลูกโซ่เป็นระบบหลอกลวงเพราะข่าวมันออกมาอย่างนั้น คำว่าลูกโซ่เนี่ยหมายถึงว่าอะไรแล้วครับมันคือเขาเรียกว่าลูกโซ่เนี่ยไอ้ที่ลูกโซ่ที่ถูกเนี่ยมันก็มีนะเขาเรียกว่าโซ่ไม่มีปลาย การทำธุรกิจเนี่ยนะครับมันมีการกระบวนการแกนแนะนำโดยเฉพาะทุกธุรกิจอ่ะมันมีกระบวนการแนะนำ เวลาเราไปเจอของดีมาเราจะแนะนำให้คนอื่นไปซื้อไหมเราเราก็แนะนำถูกไหม วันนี้เราได้หวยมาอย่างเงี้ยห้าเจ็ดเจ็ดห้าเงี้ยเราจะบอกให้คนอื่นซื้อไหมบางคนบอกไม่บอกหรอกแต่ทำไมไม่บอกอ่ะพอบอกไปแล้วนี่หวยมันเคลื่อนอ่ะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ เออมันบอกแค่นี้หวยมันเคลื่อนมันก็เกินไปแล้วถูกไหม แล้วบางคนได้หวยมานะห้าเจ็ดเจ็ดห้านะมาบอกเอ้ยแม่ที่หวยเคลื่อนไม่บอกดีกว่า ถูกป่ะบางคนเขาไม่บอกก็ได้ไม่บอกก็ไม่เป็นลูกโซ่ไงก็รู้ที่ตัวเราคนเดียวถูกไหมห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็รู้ที่ตัวเราคนเดียวแต่ การที่เราซื้อสินค้ามาหนึ่งชิ้นถูกไหม แล้วเราไปบอกต่อให้กับเขาอย่างเช่นไปบอกต่อให้เขาซื้อ ซี เจ เงี้ยนะ เจ ซี หรือ ซี เจ เนี่ยสินค้าถูกถูกไหมไปซื้อราคาถูกเนี่ยเขาขายอยู่นะน้ำอัดลมเนี่ยขวดเท่านี้ตอนนี้เขาลดราคานะไปซื้อดิเนี่ยไปซื้อก็ไปบอกเพื่อนๆในบ้านเราอะแถวๆละแวกบ้านเราก็ไปซื้อเขาก็ไปซื้อของก็ซื้อในราคาเดียวกับเราอะส่วนลดส่วนลดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ซื้อส่วนลดมาก็ happy แล้วถูกป่ะนี่คือการบอกต่อแต่ระบบธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันใช้ก็วิธีการบอกต่อเหมือนกัน บอกต่ออะไรครับก็บอกต่อไงไอไอไอลูกโซ่อย่างหนึ่งคือลูกโซ่ที่ไม่มีปลาย สมมุติว่าเราเราแนะนำเราเนี่ยไปแนะนำไปไปแนะนำคนนี้ถูกไหมครับเขาซื้อสินค้าเราแล้วเนี่ย แล้วเราก็บอกพี่ หนูขอรายชื่อพี่ได้ไหมพี่มีคนรู้จักสักสี่ห้าคนไหมหนูขอรายชื่อเดี๋ยวหนูจะไปแนะนำแล้วหนูจะไปบอกต่อเขา เพื่อไปขายสินค้าหรืออะไรต่างๆ ถ้าพี่สมัครเดี๋ยวหนูก็จะมาต่อพี่เลยเห็นไหม เนี่ยเพราะระบบเราเนี่ยนะครับต่อตรงไหนต่อได้แค่สองสายอยู่แล้วมันก็ต้องต่อข้างล่างถูกไหมอันนี้คือระบบงานที่เราสามารถไปช่วยได้เราไปเจอคนนี้แน่นอนเราเราเนี่ยมีรายชื่อสิบคน แต่เราไปหาอีกหนึ่งคนเนี่ยหาในหนึ่งเนี่ยในหนึ่งโอเคซื้อสินค้าจากเราแล้วเราขอรายชื่อเขาอีกสิบคนในหนึ่งก็เขียนรายชื่อเลย ไปหานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เดี๋ยวผมโทรให้ก่อนนะบ้านอย่างนี้อย่างนี้กินดีอย่างนี้อย่างนี้เขาโทรให้เราสิบคนพอโทรเราสิบคนเราเนี่ยเขาก็ยังไม่เก่งในหนึ่งก็ยังไม่เก่งยังติดตามไม่เป็นยังไม่มีผู้ติดตามเรายังไม่รู้จะขายยังไงเราก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นผู้นำไง เราก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์เขาเราต้องเป็นผู้รู้เป็นผู้แนะนำเป็นโค้ชว่าอย่างนั้นเออเป็นโค้ชอะไร นะครับไปช่วยเขาไงพอเราได้ชื่อมาสิบคนใช่ไหมครับชื่อมาสิบคนเราก็ไปตามเนี่ยสิบคนชื่อ ตุ๋ยติ๋วต้อยตายเอ๋น้อยเขียวแดงอะไรก็ว่าไปไปติดตามปรากฏว่าสิบคนเนี่ยเขาซื้อหมดเหมือนกันอ้าว อีกสิบคนเขาซื้อหมดถูกไหมอีกสิบคนเขาซื้อหมด อีกสิบคนเขาซื้อหมดเราก็บอกพี่อีกสิบคนน่ะ ในหนึ่งถึงสิบเนี่ยพี่ผมขอคนละอีกสิบรายชื่อได้ไหมนี่เอาน้อยนะแค่สิบรายชื่อนะผมว่าคนเราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยมันรู้จักคนมากกว่าสิบคนอยู่แล้วถูกไหม มันต้องรู้จักคนมากกว่าสิบคนเออ พอไปขอรายชื่อมาอีกคนละสิบคนอ้าวไอ้ไอ้สิบคนมีรายชื่อมาให้คนสิบคนมาคนละสิบชื่อคูณเข้าไปก็หนึ่งร้อยชื่อแล้ว หนึ่งร้อยชื่อนี่ค่าเฉลี่ยแล้วนะ ถ้าได้ร้อยนี่สุดยอดฝีมือปรมาจารย์ลงจากอะไรครับเขาเหลียงสะเขาอะไรครับไอ้ วัดเส้าหลินเลยถ้าร้อยคนนี้ปิดได้หมดนะแสดงว่ายุทธจอมยุทธวรยุทธนี่สุดยอดถูกไหมวรยุทธสุดยอดนี่ลงจากเหมือนลงจากเขาวัดเส้าหลิน มีตาประทับมังกรที่แขนเลยลงมาเพราะก่อนลงก็ต้องอุ้มโอ่งให้มีไฟประทับว่าสำเร็จวิชาปิดการขาย <laughs> เป็น สิบแปดอรหันต์ลงมาเห็นไหมนี่ฮะได้ร้อยรายชื่อแล้ว และร้อยคนสิบคนเราก็พัฒนาเขาไปสิครับพัฒนาเขาไปนะนี่คือการติดตาม เออแล้วเราก็อะไรครับใส่ความรู้สึกใส่ความเชื่อมั่นใส่มนุษยสัมพันธ์ที่ดี ใส่ความที่อะไรครับเป็นผู้ให้ให้ความรู้ให้วิชาการเป็นผู้ให้ให้เขาได้มีรายได้ที่เกิดขึ้นคนเราเนี่ยนะครับผมอย่างนี้ฮะ คนเราถ้าทำให้เขาเนี่ยมีรายได้นะครับทำให้เขามีรายได้ที่เกิดขึ้นจะน้อยจะมากแต่เราแสดงเจตนารมณ์แสดงปณิธานเนี่ยทำให้เขามีรายได้นะครับ เราให้เขามีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับให้เขามีรายได้เลยครับจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ถูกทอดทิ้งเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย นะเขาจะรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวเดียวดายเออบางทีเรามีน้ำใจนะโยนให้นะดังนั้นเขาจึงบอกว่าระบบนี้เราอย่าหยุด เราอย่าหยุดการติดตามครับ เราต้องติดตามฮะการ follow up เนี่ยต้อง follow up นะครับ follow up คนเก่าครับไป follow up เพื่ออะไรครับป้องกันเชื้อลบ ป้องกันเชื้อลบไปฉีดวัคซีน เออเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยต้องไปป้องไปวัคซีนนะไปบอกนะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ไปเนี่ยคนเรามันว้าเหว ว้าเหว บางคนเขาเหงาอ่ะเออบางคนเขาเหงาคำถามนะสุดท้ายวันนี้ผมถามอย่างนี้ครับ สุดท้ายนี้นะ ผมถามครับ เวลาเราเหงาเนี่ย เราเอาใครคนหนึ่งมาแก้เหงา แล้ววันหนึ่ง ที่เราหายเหงา เราจะเอาคนที่มาแก้เหงาไปไว้ไหน เข้าใจความหมายไหม วันหนึ่งเราเหงาอ่ะ เราไปหาคนมาแก้เหงา แล้วอยู่ต่อมาเนี่ยเราหายเหงา และเราจะเอาคนที่แก้เหงา ไปไว้ไหนอ่านี่คือเหตุผล เห็นไหมครับฉะนั้นวิธีการเนี่ยนะครับอย่าปล่อยให้ downline C หรือ prospect ของเราเหงา เพราะถ้าเขาเหงาเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะเจออาบังเจออาบังอาบังมาเซาะอาบังมากระแซะอาบังมาคอยดูแลมาเอาอกเอาใจเขาจึงบอกว่ารักแท้แพ้คนใกล้ชิดครับ นี่คือเหตุผลนะ รักแท้เนี่ย มักแพ้คนใกล้ชิด อันนี้สำคัญเลยนะครับ